ทำนายศึกลูกหนังกับช็อตเด็ดประจำวันเสาร์ที่ 14 กันยายน 2567 10 คู่จัดไป คู่แรกลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์เตะกัน 3 ทุ่ม ถ้าพูดถึงในถิ่นแอนฟิลด์และฟอร์มของลิเวอร์พูลตอนนี้ที่ไม่มีตัวเจ็บเลย ยกเว้นฮาวิเอเลียตที่ไม่ได้เป็นตัวหลักก็ยังมองว่าน่ากลัวช็อตเด็ดให้ลิเวอร์พูลชนะ 2-0 คู่ต่อมาเซาแธมป์ตันเปิดบ้านเจอกับแมนยูคู่นี้เตะเป็นคู่แรก 6 โมงครึ่งผลงานของเซาแธมป์ตันยังดูไม่ดีส่วนแมนยูยังมีตัวผู้เล่นที่น่าจะเป็นทีเด็ดได้มากกว่าเชื่อว่าวันนี้แมนยูไม่น่าพลาด 3 แต้มช็อตเด็ดให้แมนยูบุกชนะ 2-0 คู่ต่อมาแมนซิตี้เปิดบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ดถ้าดูจากสถิติโทมัสแฟรงค์มักจะสร้างปัญหาให้แมนซิตี้อยู่บ่อยๆแต่ด้วยฟอร์มและขุมกำลังของแมนซิยังมีโอกาสที่จะชนะได้แต่อาจไม่ถึงขั้นถล่มช็อตเด็ดให้แมนซิชนะ 2-0 หรือ 3-1 คู่ต่อมาไบรตันเปิดบ้านเจออิปสวิชทาวน์เตะ 3 ทุ่มก็ต้องบอกว่าฟอร์มของไบรตันณตอนนี้ร้อนแรงแบบสุดๆยิ่งเจอน้องใหม่อย่างอิปสวิชเชื่อว่าน่าจะเก็บ 3 แต้มได้ช็อตเด็ดให้ไบรตันเปิดบ้านชนะ 2-0 หรือ 3-1 คู่ต่อมาคริสตัลพาเลซเปิดบ้านเจอเลสเตอร์เตะกัน 3 ทุ่มถ้าพูดถึงฟอร์มของคริสตัลพาเลซถ้าเล่นในบ้านก็เป็นทีมที่แพ้ค่อนข้างยากแล้วยิ่งสถิติ head to head เมื่อเปิดบ้านเจอเลสเตอร์มักจะทำได้ดีช็อตเด็ดให้พาเลซชนะ 2-1 คู่ต่อมาฟูลแลมเปิดบ้านเจอเวสต์แฮมเตะกัน 3 ทุ่มคู่นี้ฟอร์มค่อนข้างจะสูสีแต่ถ้าเทียบขุมกำลังและก็แนวรุกมองว่าเวสต์แฮมดูดีกว่าทางด้านฟูลแลมเจ้าบ้านแต่ก็ต้องบอกว่าเวสต์แฮมน่าจะหืดจับนิดนึงช็อตเด็ดให้เวสต์แฮมบุกเฉือน 2-1 คู่ต่อมาแอสตันวิลล่าเปิดบ้านเจอเอเวอร์ตันเตะกัน 5 ทุ่มครึ่งแน่นอนว่าฟอร์มของเอเวอร์ตันตอนนี้รั้งอันดับบ๊วยของตารางแข่งไป 3 นัดแพ้ทั้ง 3 เกมยิงได้แค่ 2 ลูกและเสียไปถึง 10 ลูกต้องมาเจอแอสตันวิลล่าที่เล่นเกมในบ้านได้แข็งแกร่งเชื่อว่าวันนี้วิลล่าจะชนะได้ 2-0 คู่ต่อมาบอร์นมัธเปิดบ้านเจอเชลซีคู่นี้เตะกันตี 2ถ้าดูจากฟอร์มเชลซีก็มีฟอร์มที่ไม่คงที่เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวชนะเดี๋ยวเสมอส่วนบอร์นมัธเองผลงานที่ผ่านมาในบ้านทุกรายการเนี่ยแพ้แค่เกมเดียวชนะ 6 เสมอ 3 เชื่อว่าวันนี้เชลซีไม่น่าเจองานง่ายไม่เสมอ 1-1 ก็อาจเป็นเชลซีเฉือนได้แค่ 2-1 สกอร์ไม่น่าเกินนี้คู่ต่อมาไปกันที่เซเรียอาอิตาลีเอมโปลีเปิดบ้านเจอยูเว่เตะกัน 5 ทุ่มถ้าพูดถึงฟอร์มของเอมโปลีถือว่าเป็นทีมที่ใช้ได้เลยทีเดียวยิ่งการเล่นในบ้านเป็นทีมที่แพ้ยากแต่ถ้าดูจากสถิติของยูเว่ค่อนข้างจะน่ากลัว 3 นัดที่เปิดมายังไม่แพ้ใครชนะ 2 เสมอ 1 แล้วยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำยกเว้นเกมล่าสุดที่เสมอโรม่า 0-0 เชื่อว่าวันนี้ลูกเดียวยูเว่น่าจะบุกทำได้ช็อตเด็ดให้ยูเว่บุกชนะ 2-1 คู่สุดท้ายไปกันที่ลาลิกาสเปนเรอัลโซเซดาดเปิดบ้านเจอกับเรอัลมาดริดคู่นี้เตะกันตี 2ถ้าดูจากขุมกำลังแล้วทั้งคู่ต่างมีตัวหลักบาดเจ็บแต่ว่าเรอัลมาดริดน่าจะมี squad depth ที่แข็งแกร่งกว่าเชื่อว่าวันนี้จะล้างอาถรรพ์เล่นเกมเยือนแล้วน่าจะเก็บชัยได้เป็นนัดแรกช็อตเด็ดให้มาดริดบุกชนะไม่ 1 ก็ 2-0 จัดไปแล้วสามารถฟังวิเคราะห์แบบเต็มๆได้ที่แอปแดง search เลยช็อตเด็ดบอลโลโก้เป็นรูปไฟใครๆก็จำได้